นางสุปปิยาเอตทัคคะในฝ่ายผู้อุปัฏฐากภิกษุไข้ นางสุปปิยาเกิดในตระกูลหนึ่งในกรุงพาราณสี เมื่อเจริญวัยแล้วได้สามีผู้มีฐานะใกล้เคียงกัน นางเป็นผู้มีอุปนิสัยศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ต่อมาเมื่อพระบรมศาสดา พร้อมด้วยภิกษุ เสด็จจาริกไปยังกรุงพาราณสี นางก็ได้ทราบข่าวการเสด็จมาของพระพุทธองค์ นางจึงมาเข้าเฝ้าพร้อมกับพุทธบริษัทอื่นๆ ได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้ว ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน วันหนึ่งนางได้ไปฟังธรรมที่วัด และก่อนที่จะกลับบ้าน นางได้เดินเยี่ยมเยียน พระภิกษุภายในวัดนั้น พบพระภิกษุอาพาธรูปหนึ่ง นางก็ได้ถามอาการของท่านแล้ว จึงถามต่อไปว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ พระคุณเจ้าต้องการสิ่งใดบ้าง พระภิกษุรูปนั้นก็ตอบออกมาว่า อาตมาต้องการอาหารที่มีเนื้อ นางก็ได้พูดขึ้นว่า เอาเถอะพระคุณเจ้า ดิฉันจะจัดมาถวายตามที่พระคุณเจ้าต้องการ วันรุ่งขึ้นนางได้ใช้ให้นางทาสีไปหาซื้อเนื้อที่ตลาด ปรากฏว่าวันนั้นทั่วทั้งตลาดไม่มีเนื้อเหลืออยู่เลย นางทาสีจึงกลับมามือเปล่า อุบาสิกาเมื่อไม่มีเนื้อจะปรุงอาหารถวายพระ ก็ได้เกิดอาการร้อนใจว่า เราได้บอกกับพระคุณเจ้าไว้ว่า จะจัดอาหารที่ปรุงด้วยเนื้อมาถวาย ถ้าเราไม่มีไปส่งพระคุณเจ้าก็จะลำบาก ควรที่เราจะส่งเนื้ออย่างใดอย่างหนึ่งไปถวาย เมื่อนางคิดดังนั้นแล้ว ก็เข้าไปในห้องใช้มีดเฉือนเนื้อที่ขาของตนเองออกมาก้อนหนึ่ง แล้วส่งให้นางทาสีจัดการปรุงอาหาร พร้อมทั้งสั่งให้นำไปถวายพระคุณเจ้าที่วัด ถ้าพระคุณเจ้าถามถึงก็ให้บอกว่าตนเองเป็นไข้ นางทาสีก็ได้ทำตาม ผู้เป็นนายสั่งทุกประการ พระบรมศาสดาทรงทราบว่านางสุปปิยาไม่สบาย ครั้นวันรุ่งขึ้นจึงพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เป็นบริวารเสด็จไปยังบ้านของนางสุปปิยาอุบาสิกา เมื่อนางสุปปิยาทราบข่าวว่าพระผู้มีพระภาคเสด็จมาที่บ้านของตนก็ได้ปรึกษากับสามีว่าตนไม่สามารถที่จะเข้าเฝ้าถวายการต้อนรับได้ ขอให้สามีจัดการกราบทูล อาราธนาพระบรมศาสดาให้ประทับนั่งณที่อันควรแล้วถวายพระกยาหาร พระบรมศาสดาเสด็จมาถึงบ้านของนางสุปปิยา ประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่จัดไว้แล้ว ก็ได้ตรัสถามถึงนางสุปปิยาว่า อุบาสกนางสุปปิยาไปไหน สามีของนางสุปปิยาก็ตอบไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนางเป็นไข้นอนอยู่ในห้องพระเจ้าข้า พระพุทธองค์จึงได้ตรัสว่าจงเรียกนางมาเถิดอุบาสก นางสุปปิยานอนอยู่ในห้องได้ยินพระพุทธดำรัสที่ตรัสกับสามีโดยตลอดจึงคิดว่าพระบรมศาสดาทรงมีพระมหากรุณาธิคุณสงเคราะห์เกื้อกูลแก่ชาวโลกทั้งปวงคงจะทราบเหตุเรื่องราวของตนแล้วจึงรีบรับสั่งเรียกหา เมื่อคิดดังนี้แล้วเกิดปีติปลาบปลื้มลืมความเจ็บปวด จึงรีบลุกขึ้นจากเตียงโดยเร็ว ด้วยหวังจะเข้าเฝ้าทันใดนั้น ก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นคือบาดแผลที่ขาของนางก็หายสนิท ผิวราบเรียบไม่มีร่องรอยของบาดแผล ผิวพรรณผ่องใสยิ่งกว่าเดิม นางยิ่งเกิดปีติศรัทธามากขึ้นรีบจัดแจงแต่งกายเรียบร้อย แล้วออกมาเข้าเฝ้า กราบถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้วนั่งณที่ควรแก่ตน พระพุทธองค์ทรงพระดำริว่าอุบาสิกานี้ไม่สบายด้วยเหตุอะไรหนอ ดังนี้แล้วจึงได้ตรัสถามนางสุปปิยา ก็ได้กราบทูลเรื่องราวที่ตนกระทำทั้งหมดให้พระพุทธองค์ได้ทรงทราบ พระบรมศาสดาเมื่อเสร็จกิจแล้วก็ได้เสด็จกลับพระวิหารแล้วรับสั่ง ให้ประชุมสงฆ์แล้วทรงตำหนิพระภิกษุรูปนั้นเป็นอย่างมากแล้ว ทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามภิกษุฉันเนื้อมนุษย์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ต่อมาพระบรมศาสดาขณะประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร เมื่อทรงสถาปนาอุบาสิกาทั้งหลายในตำแหน่งต่างๆได้ทรงปรารภอุปนิสัยศรัทธาของนางสุปปิยาแล้ว ได้ทรงสถาปนานางสุปปิยาไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้อุปถากภิกษุไข้ เนื้อที่ภิกษุฉันไม่ได้สิบอย่างคือ หนึ่ง เนื้อมนุษย์ สอง เนื้อช้าง สาม เนื้อม้า สี่ เนื้อสุนัข ห้า เนื้องู หก เนื้อราชสีห์ เจ็ด เนื้อหมี แปด เนื้อเสือโคร่ง เก้า เนื้อเสือดาว สิบ เนื้อเสือเหลือง สัตว์ที่ภิกษุไม่ควรฉันสี่ประเภทคือ หนึ่ง สัตว์ที่เห็นเขาฆ่า สอง สัตว์ที่ได้ยินเขาฆ่า สาม สัตว์ที่เขาจงใจฆ่าให้ฉัน สี่ สัตว์ที่เลี้ยงไว้เอง